ฉันไม่รวยเธอก็รู้ความเป็นหัวหน้าห้องสายเปย์ความโก๊ะโก๊ะของสี่สาว Blackpink สไตล์ ก็ในรายการ Blackpink ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า with Blackpink นะคะ อี พี ที่ สิบสอง ใน อี พี ล่าสุดเลยค่ะ ก็เป็นรายการวาไรตี้อีกหนึ่งรายการสำหรับสี่สาววง Blackpink เรียกได้ว่า อี พี นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นสาวๆนั้นทั้งสนุกสนาน ความโก๊ะ ความเอาตัวรอดค่ะ จากการแอบกินอาหารในชั้นเรียน ที่คุณครูนั้นทั้งโหดทั้งฮาค่ะ ก็เปิดฉากแรกมาเลยได้มีการหาเสียงเลือกหัวหน้าห้อง แต่ละคนนั้นต่างก็เสนอชื่อของตัวเองค่ะ ทั้งเจนนี่ ลิซ่า และจีซูพี่ใหญ่ แต่โรเซ่นั้นก็เลือกเป็นชื่อของลิซ่า ซึ่งโรเซ่นั้นนะคะก็คือมีความงอแงสักเล็กน้อย โดยสาวลิซ่าก็ได้ออกมาหาเสียงค่ะ กับการเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าห้องของตัวเอง ลิซ่าก็บอกว่าถ้าฉันได้เป็นหัวหน้าห้อง สมาชิกในวงอยากกินอะไรก็จะได้กิน อยากทำอะไรก็จะได้ทำ ฉันจะจ่ายเงินให้หมดเลย ถ้าพวกคุณอยากกินน้ำ ฉันก็จะรีบวิ่งหาน้ำมาให้ดื่มค่ะ และฉันก็จะจ่ายค่าปรับอากาศให้กับพวกเขาด้วย เมื่อสาวๆนะคะ ได้ยินที่ลิซ่าพูด ต่างก็พากันฮือฮาชอบในความใจป๋าสายเปย์ของลิซ่าเป็นอย่างมาก และลิซ่านั้นก็ได้เป็นหัวหน้าห้องตามที่ใจหวังค่ะ ลิซ่าบอกว่าจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับทุกคนเลย พร้อมกับ energy ความรวยนะคะ ถอดนาฬิกาสุดหรูโชว์กันเลยทีเดียวค่ะ ในระหว่างนั้นคุณครูก็ให้เหล่านักเรียนไปหยิบกล่องมาทั้งสี่กล่อง และหยิบมาคนละหนึ่งกล่อง ลิซ่าก็หยิบเอาห่อสีเหลือง และเจนนี่ก็บอกว่าบางทีกล่องนี้อาจจะมาจากประเทศไทยก็ได้นะ จีซูพี่ใหญ่และโลเซก็หยิบกล่องสีชมพู ในการแอบกินอาหารในครั้งนี้นะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าให้ตั้งใจเรียนหนังสือ คุณครูนั้นก็หันไปเขียนที่กระดานค่ะ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะ ในการกินอาหารของแต่ละคน ให้กินแบบเงียบๆ แบบไม่ให้ครูรู้ว่าแอบกินอาหารในชั้นเรียนประมาณนี้ ซึ่งถุงผ้าของเจนนี่นั้นก็เป็นไก่ทอด มีข้าว มีข้าวโพด ของจีซูพี่ใหญ่ก็จะเป็นชุดแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ มีมันฝรั่ง มีโค้ก ของโรเซ่ก็เป็นบะหมี่ครับ กิมบับสามเหลี่ยม ภารกิจของโรเซ่ก็คือค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคะ คือก็ต้องออกไปต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็รอ สามสิบ นาที ภารกิจของลิซ่า ถุงของลิซ่าก็คือเป็นบิบิมบับ ก็คือข้าวยำเกาหลีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าภารกิจของลิซ่านะคะ ยากมากเลยนะคะ คือก็ต้องแกะนะคะ มีเครื่องยำสามอย่าง ก็คือมีการใส่น้ำพริกเผา น้ำมันงา แล้วก็ผสมลงไปในชาม แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อย จากนั้นเมื่อคุณครูจับได้ค่ะ แต่ละคนก็ต้องโดนคุณครูลงโทษกันไป ภารกิจของจีซูและเจนนี่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าลิซ่าและโรเซ่ค่ะ สามารถกินได้ง่ายดาย ส่วนมาม่าครับนะคะก็คือโรเซ่ก็ได้มีการต้มน้ำร้อนมีตะเกียบค่ะกับการ ดี ไอ วาย ฝาครอบมาม่านะคะ เป็นช้อนฉบับสาวโรเซ่ มีความเอาตัวรอดสูงค่ะ จากนั้นก็กินมาม่าคัพ ดี ไอ วาย ฉบับโรเซ่น่าอร่อยเป็นอย่างมาก จากนั้นค่ะสาวโรเซ่ก็ได้มีการแบ่งมาม่าคัพให้ member กันเกิดขึ้น แต่คุณครูก็เห็นเข้าโรเซ่ถึงกับทำหน้าตาเลิ่กลั่กค่ะ เอ็นดูเป็นอย่างมาก ในรายการ Blackpink ยี่สิบสี่ทับสามหกห้า with Blackpink ใน อี พี นี้นะคะ ก็คือสนุกสนานเป็นอย่างมากกับความโก๊ะ ความใจป๋า ความใจเป๊ของหัวหน้าห้องของลิซ่าค่ะ ที่ลิซ่านั้นเคยบอกว่า ฉันไม่มีเงินในตอนนั้น แต่ตอนนี้คือลิซ่าสวยและรวยมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ช่องของเรานั้นนำมาฝากกับชาวบลิงกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ